ต่อมาจะไปพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดที่มันเกิดขึ้นจากสงครามครั้งนี้นะครับหรืออาจจะเกิดมาก่อนแล้วมาเผยแพร่ในสงครามครั้งนี้แต่ก่อนอื่นผมขอไปพูดถึงภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก่อนนะครับเมื่อปี 1997 ก็คือเรื่องว่าชื่อว่า Wag the Dog นั่นเอง อันนี้เป็นภาพยนตร์ผลงานของแบร์รี่เลวินสันนะครับเป็นผู้กำกับรางวัลออสการ์จากเรื่อง Rain Man นะแล้วก็เคยกำกับดาราไทยด้วยนะก็คือจินตหราสุขพัฒน์ในเรื่อง Good Morning Vietnam นำแสดงโดยจัสตินฮอฟแมนและโรเบิร์ตเดนีโรก็เป็นนักแสดงออสการ์ทั้งคู่เลย ซึ่งเรื่องนี้มัน ชื่อเรื่องเนี่ย Wag the Dog ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ Wag นี่แปลว่ากระดิกนะ Wag the Dog ก็คือกระดิกสุนัข ซึ่งมันผิดกับความเป็นจริงเหมือนกันนะคือคำเต็มๆก็คือ tail wagging the dog ก็คือ หางเนี่ยเป็นกระดิกสุนัข ซึ่งความเป็นจริงแล้วสุนัขต้องเป็นฝ่ายกระดิกหางใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นการเรียกว่าสับกันก็คือเหมือนว่า กลายเป็นว่าของที่มีอิทธิพลนิดเดียวเนี่ยไปสร้างความเสียหายระดับใหญ่ อันนี้เขาไปใช้ในการพูดถึง เรื่องของการเมืองในสหรัฐที่อ้างถึงบ่อยๆก็คือคดีของบิลคลินตันกับ โมนิก้าลูวินสกี้นั่นเองครับก็คดีที่ทางอดีตผู้นำสหรัฐ มีการเรียกว่านอกใจภรรยานะมีความสัมพันธ์กับทางเด็กฝึกงานในทำเนียบขาวโมนิก้าลูวินสกี้นั่นเอง ซึ่งหนึ่งวันหลังจากที่เขายอมรับเนี่ยเขาไปสั่งยิงขีปนาวุธใส่ซูดานนะตามด้วยอัฟกานิสถาน ก็คือแทนที่เรื่องนี้มันจะเกี่ยวมีที่มาจากเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองนะกลายเป็นว่าเป็นการพยายามเพื่อจะปิดข่าว ใต้เตียงนะครับข่าวอื้อฉาวของตัวเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่า tail wagging the dog ก็คือว่า ต้นเหตุของความการก่อสงครามเนี่ยเป็นเรื่องแบบไร้สาระเลยนะครับที่ทางผู้นำเขาทำนอกใจภรรยาครับซึ่งเนื้อหาจากเรื่องนี้มันก็ดูคล้ายกันนะเกิดขึ้นในช่วงเดียวกันด้วยใกล้ๆกันคือเป็นเรื่องที่ตอนนั้นนะผู้นำนะ ของสหรัฐในเรื่องนะเตรียมจะลงสมัครเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ถูกเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์ชู้สาวนั่นเองครับทางทีมที่ปรึกษาด้านการหาเสียงเขาเนี่ยซึ่งเป็นโรเบิร์ตเดนีโรนะก็ไปหาดัสตินฮอฟแมนซึ่งในเรื่องเนี่ยเป็นผู้กำกับโปรดิวเซอร์ของฮอลลีวูด คือเสนอให้ว่าจ้างสร้างสงครามปลอมๆขึ้นมาหน่อย ก็คือ สมมุติว่ามีสงครามเกิดขึ้นที่ประเทศอัลเบเนีย เพื่อจะให้เป็นการเรียกว่า ประเด็นเรื่องโจมตีเรื่องอื้อฉาวเนี่ยคนลืมไปสนใจกับเรื่องสงคราม อย่างที่เห็นนี่ก็คือคริสเตนดันนางเอกจากสไปเดอร์แมนภาคโทบี้แม็กควายเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ถูกจ้างมา ให้เป็นเหมือนผู้ประสบเหตุในประเทศอัลเบเนีย นี่คือ แล้วเนี่ยฉากหลังเนี่ยโอ้โหเหมือนในกาซาตอนนี้เลยนะว่าบ้านเมืองเนี่ยถูกถล่มนะครับโอ้โห เรียกว่านะเหมือนจริงมากแต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นในห้องส่งนะครับเนี่ยมี blue screen ด้านหลังนะครับอยู่ในไม่ได้เกิดขึ้นในอัลเบเนียหรือแต่อย่างใดนะอยู่ในห้องส่งสตูของ สถานีโทรทัศน์นั่นเองนะครับแล้วก็มีทีมงานเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะคอยกำกับว่าจะทำสีหน้าอย่างไรนะครับควรจะเดินไปทางไหนนะครับมีการปล่อยเสียงระเบิดเนี่ยให้มันเหมือนอยู่ในสงครามจริงๆนะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Wag the Dog ปี 1997 ซึ่งหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะพล็อตเรื่องนี้มันเอามาจากคดีของคลินตันลูวินสกี้หรือเปล่าปรากฏว่าไม่ใช่นะครับหนังเรื่องนี้ ฉาย1เดือนก่อนที่คดีนี้จะเกิดขึ้น ก็หมายความว่าทีมงานของคลินตันอาจจะไปดูเรื่องนี้มาก่อนหรือเปล่าก็เอามุกนี้มาใช้นะไปประกาศโจมทำสงครามกับซูดานอีกอัฟกานิสถานเพื่อเรียกว่า ปิดเรื่องให้ข่าวอื้อฉาวเนี่ยคนไม่สนใจนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1997 แล้วนะ กลายเป็นว่าสงครามครั้งนี้มันก็มีอะไรคล้ายๆกันนี้เกิดขึ้นนะคนก็มาอ้าง ซึ่งคนที่ถูกอ้างนี่ก็คือ CNN เขาบอก CNN เนี่ยจัดฉากให้นักข่าวหนีระเบิดฮามาสนะครับแล้วเขาไปจับได้ว่าเนี่ย มันเป็นการจัดฉากขึ้นนะบอก CNN bust faking attack in Israel for the camera ก็คือทำทุกอย่างเพื่อเรตติ้งนะคืออันเมื่อกี้ก็คือคนที่ได้ประโยชน์ก็คือทั้งรัฐบาลนะ คนไปสนใจเรื่องอื่นส่วนโทรทัศน์เนี่ยก็ได้เรตติ้งด้วยจากการ เผยแพร่ความโหดร้ายของสงคราม คนก็เอาอันเนี้ยมาอ้างว่ามันเกิดขึ้นนะ CNN ทำเหมือนกันนะครับซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมนะครับหรือ 2 วันหลังจากที่ฮามาสบุกอิสราเอลนั่นเอง ซึ่งทาง เธอที่เห็นคนนี้ก็คือ คาริสาวอร์ดเป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าวระหว่างประเทศของ CNN เธอก็ได้พาทีมงานลงไปสำรวจพื้นที่ซึ่งเธออ้างว่าเป็น Ground Zero ก็คือเป็นจุดที่ทางฮามาสเนี่ยบุกเข้ามานะครับครั้งแรกนะซึ่งระหว่างที่เธอสำรวจบนถนนเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเสียงยิงจรวดมาทางฝั่งกาซาแล้วก็ได้ยินเสียงการทำงานของ Iron Dome ด้วยนะสุดท้ายเธอก็บอก ไม่ไหวแล้วมันอันตรายมากก็เลยพาทีมงานลงไปซ่อนอยู่ริมถนนนะครับ เพื่อซ่อนตัวนั่นเอง แต่ปรากฏว่านะครับมันมีคลิปหลุดออกมาเขาอ้างว่าหลุดออกมาว่า มันมีเสียงของคนที่เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ในห้องส่งเนี่ยกำกับหมดเลยว่า ให้มองไปรอบๆนะทำท่ากลัวด้วยนะครับจับภาพคาริสาให้ชัดๆนะอันนี้ money shot เลยจุดขายช็อตนี้เอาไว้ขายเลยแล้วก็มีการขอร้องให้เร่งเสียงระเบิดให้ดังขึ้นด้วย อันนี้เขาบอกว่าอ้าวมันอะไรกันแน่คุณไป รายงานข่าวหรือไปจัดฉากแสดงครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าที่เขาแชร์กันว่าตกลง CNN เนี่ย จัดฉากเหล่านี้ขึ้นมาหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในคลิปด้วยตาตัวเองเลยดีกว่า
Jerry, now you can see the area is completely deserted, but I want you to get them off the road and get them laid down next to the road, okay? Closer to the road, Jerry. Move them. It looks like you're in the middle of a forest.
เนี่ยฮะมีคำสั่งของผู้ชายบอกให้ หลบลงไปนะครับ
Okay, Jerry, tell the cameraman to keep Clarissa in shot, okay? It's not the Blair Witch Project.
บอกให้ กล้องจับไปที่ผู้หญิงนะ
That's it, perfect. So get nice and close. Get the cameraman nice and close. Oh, now look around, Jerry. Just look around as if you're in danger.
บอกให้ผู้ชายเจอรี่มองไป รอบๆทำให้กลัวด้วย
Try and look nice and scared. Yeah, that's it. Catching your breath.
เอามือจับหน้าอก
Dead scary over here with all the bombs going off and all that.
Okay, that's beautiful. That's the money shot. Nice and tight on Clarissa.
เหมือนมีการสนทนากันนะฮะ
Say yes. Can she hear the shells, Jerry? Because they are about 6 miles away.
Can you hear the shells?
Derek, can you boost the volume on those explosions, please?
เนี่ยมีการขอให้เพิ่มเสียงระเบิดนะครับ แล้วก็มีระเบิดมาจริงๆ
Darling, and patch me through to Clarissa's microphone, please.
มีการเผลอสถบนะ
Swearing, you're overdoing it.
นี่ก็บอกว่าตอนนี้ออกอากาศอยู่นะครับอย่าพูด
On sound and visual, we should be going live at about
คำ บทออกมา นี่ก็ประมาณนี้ครับก็คือเนี่ยเขาแชร์กันนะครับว่าโอ้โหเนี่ย
15 seconds, okay? Yeah, we're rolling, Clarissa, but we're not live yet, okay?
เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะฮะ
The earlier bit, because we want people to...
นี่คนก็บอกว่าเนี่ยโอ้โหหลุดออกมาอย่างนี้นี่มันชัดมากหลักฐานชัดเจนมากก็เลยมีการ เรียกว่าแชร์กันออนไลน์ได้บอกโอ้โห CNN get caught faking an attack from Hamas in Israel นะคนที่ชี้นี่คือ เลโอนาร์โด ดิคาปิโอนะแหมได้ออสการ์แล้วนี่ขิงเลยนะบอกนี่เป็นการแสดงที่แย่มากๆนะครับใครดูก็รู้นะว่าเป็นการแสดงนะครับอย่ามาบอกเลยระเบิดลงเบิดอะไรเนี่ยไม่มีหรอกมันเป็นเสียงจากในสตูดิโอนั่นเอง นะฮะซึ่งพออย่างเงี้ยคนก็แชร์กันก็ด่าว่า CNN เนี่ยหวังจะสร้างเรตติ้งนะเอาเรื่องเหตุการณ์ความเป็นความตายเนี่ย มาทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่เหมาะสมนะครับซึ่งทางโฆษก CNN เองก็ ชี้แจงเลยนะว่าไอ้สิ่งที่แชร์ทางออนไลน์เนี่ยมันเป็นของปลอมทั้งนั้นนะถ้าใครอยากจะรู้ ความจริงเป็นอย่างไรให้มาดูใน แพลตฟอร์มของเขานะฮะ ว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจริงๆแล้วที่ คลิปที่ออกอากาศทาง CNN เนี่ยมัน เหมือนและแตกต่างจากคลิปที่เขาแชร์กันทางออนไลน์หรือเปล่านะ คลิปถัดมานะ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ แต่ที่สังเกตก็คือเสียงผู้ชายที่สั่งนู่นสั่งนี่เมื่อกี้ไม่มีแล้วนะฮะ เนี่ยมีเสียงระเบิด มาจากระยะทางไกลนะ คือเสียงระเบิดเนี่ยถ้าเราดูผ่านทีวีเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรนะแต่ถ้าใครอยู่ในเหตุการณ์จริงจะรู้เลยว่าเสียงปืนเสียงอะไรเนี่ยมันอยู่ในเหตุการณ์จริงมันน่ากลัวมาก นี่เขาพยายามติดต่อกับห้องส่งว่ายังถ่ายอยู่ไหมนะฮะ ประมาณนี้ครับก็คือถ้าคลิปจริงๆของ CNN เนี่ยเสียงผู้ชายไม่มีนะครับเมื่อกี้เสียงระเบิดนี่คือ สัญญาณภาพมีปัญหาทันทีนะครับ แล้วคำถามคือคลิปไหนคือของจริงกันแน่นะครับ อันนี้ไม่มีทาง CNN แต่อันนั้นเนี่ยหลุดมาหรือเปล่า ซึ่งสุดท้ายแล้วคำเฉลยนะครับ ที่มาของคลิปที่มีเสียงเนี่ย มาจากหน่วยงานนี้ครับ The Quartering เป็นองค์กรสื่อฝั่งอนุรักษ์นิยมของสหรัฐอเมริกา ถ้าพูดถึงสื่อฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาก็ไม่ชอบ CNN อยู่แล้วเขาจะไปฝั่งของ Fox News CNN ก็คือเป็นศัตรูอีกฝั่งหนึ่งของเขาเลย เขายอมรับว่าเป็นคนที่ใส่เสียงเข้าไปเองนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเขาบอกเสียงเนี่ย ปลอมนะแต่การแสดงของผู้ประกาศเนี่ย เป็นการแสดงจริงๆเขาไม่เชื่อหรอกนะว่ามันมีการหลบกระสุนอะไรกันอย่างนี้นี่คือเราก็ไม่เห็นไงว่ามันมีกระสุนแต่เนี่ยโอ้โหลุกลี้ลุกลนเลยนะคนก็อาจจะตั้งคำถามว่าโอ้มันจะพอดีเลยเหรอพอถ่ายทอดนะปุ๊บเนี่ยมีการวิ่งหนีระเบิดกัน เลยเนี่ยซึ่งจะบอกว่าเขาปลอมหรือไม่ปลอมเนี่ยก็ไม่มีหลัก เราก็ไม่รู้นะแต่จะไปหาเขาว่า จัดฉากขึ้นมาแล้วก็มีหลักฐานเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็พูดยากนะว่าจริงๆแล้วมีหรือเปล่าอย่างส่วนตัวที่ดูรายงานข่าวนะจากสื่อในอเมริกาเนี่ย ทุกรายเลยนะมีฉากนี้หมดนะที่ว่ารายงานอยู่แล้วมีระเบิดแล้วต้องหลบกลางถ่ายทอดสดเนี่ยมีเกือบทุกเจ้านะไม่ใช่มีแต่ CNN นะ ซึ่งจะถามว่าการทำงาน ภาคสนามในสงครามครั้งนี้ มันอันตรายแค่ไหนก็ต้องไปดูครับข้อมูลของคณะกรรมการคุ้มครองผู้สื่อข่าว นะหรือ CPJ นะครับอันนี้ข้อมูลเมื่อวันที่ 23เท่านั้นนะ เขาบอกว่ามีผู้สื่อข่าวที่ลงไปทำข่าวเนี่ยแล้วเสียชีวิตนะครับ23รายนะครับ บาดเจ็บอีก8รายแล้วก็หายสาบสูญหรือไม่รู้ว่าเป็นถูกลักพาตัวหรือเปล่าอีก3รายคือแสดงเห็นเลยว่าเนี่ย การทำข่าวในสภาวะสงครามเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแซงว่ามีอันตรายก็ได้นะเพราะว่าอันตรายมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆนี่ก็เป็นดราม่าที่อ้างว่า CNN ปลอมก็คือหลักฐานไม่มีนะว่าเขาปลอม ส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็นเรื่องของ แหล่งข่าวกันบ้างอันนี้ก็เกี่ยวกับ CNN อีกแล้วนะบอก CNN เนี่ยถูกจับได้ว่าไปจ้างเด็กนะมาเป็นเหมือนเหยื่อนะคือเด็กคนนี้เขาอ้างว่าเสียพ่อแม่ไปจากการสังหารกลุ่มฮามาสแต่ระหว่างเล่าเนี่ยมีแอบหัวเราะ ออกมาก็เหมือนกับว่าเนี่ยมันแสดงไม่เนียนไงคือจะพูดเรื่องโกหกแล้วแบบรู้สึก ตลกหรือขำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลย แอบหัวเราะออกมาเดี๋ยวไปดูคลิปดีกว่าว่าตกลงเด็กคนนี้เขาหัวเราะจริงหรือเปล่าตอนเล่าเรื่องพ่อแม่ตัวเองเสียชีวิต
It said, "Mom and Dad are dead. Mom and Dad <laughs> are dead. Sorry."
อันเนี้ย
I'm so glad you all have
จุดหนึ่ง
each other. I know, Rotem, when you had surgery, you asked to keep the bullet that was removed from you.
อันนี้เด็กผู้ชายบ้าง
Surgery, you asked to keep the bullet that was removed from you.
อันนี้เขา พยายามซูมให้เห็นว่า นี่เหมือนจะยิ้มอันนี้คนที่อ้างว่าเนี่ย เหมือนยิ้มอยู่นะ
I
Deborah and Shlomi Matthias were killed when Hamas terrorists broke into
อันนี้ก็ของ ABC เหมือนกัน
kibbutz on Saturday. Their 16-year-old son, Rotem, survived.
ก็ไปออก
The terrorists
พ่อแม่ถูก
shot, opened the door, shot.
ฆ่าหมดเลยแต่ตัวเอง
They threw a grenade or something.
ให้สังเกต
It exploded.
เด็กผู้หญิงด้านซ้ายมือนะ ครับ
The last thing my dad said is he lost Arm, and
เนี่ยเขาบอกว่า
my mom died.
กั้นหัวเราะไม่ได้นะฮะคนที่อ้างว่ามีการจ้างนักแสดงมา ก็อ้างว่าเนี่ยคือหลักฐานเลยว่าสองคนนี้เป็นนักแสดงที่จ้างมาเพื่อทำให้สถานการณ์ในอิสราเอลมันดูเลวร้ายเกินจริงเพื่อทางฝั่งของ CNN เนี่ย ก็จะได้นำเสนอข่าวไปในแนวนี้นะครับซึ่งพอไปดูหลักฐานแล้วเนี่ยคือเด็กสองคนนี้เขาไม่ได้ ออกอากาศแค่ทางช่อง CNN เนี่ยเขาไปออกทั้ง AP ABC อะไรทุกช่องเนี่ย ต่างก็ยืนยันหมดเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้จริงๆมีการสูญเสียคนในครอบครัวจริงๆไม่ใช่นักแสดงที่จ้างมาแต่อย่างใดนะครับส่วนคำถามว่าอ้าว ในเมื่อสูญเสียพ่อแม่ไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า โศกเศร้าอย่างมากทำไมถึงหัวเราะ ทางผู้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก็ไปถามนักจิตวิทยานะอันนี้ข้อมูลจากเว็บไซต์ psychologytoday.com เนี่ย เขาบอกการที่ใครสักคนหัวเราะระหว่างถ่ายทอดชะตากรรมอันน่าเศร้าเนี่ย เป็นหนึ่งในกระบวนการป้องกันตัวเองของเหยื่อนะครับไม่ให้ดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความเศร้ามากไปกว่านี้นะฮะ นอกจากนี้การเสียใจอย่างหนักก็มีความสัมพันธ์กับการสูญเสียการควบคุมร่างกายด้วยนะครับ ส่วนการยิ้มและหัวเราะยังบ่งบอกถึงความรู้สึกอับอายของผู้ที่กำลังเสียใจอย่างรุนแรง ดังนั้นการที่ใครสักคนที่ผ่านเรื่องโศกนาฏกรรมมาเวลาเล่าอะไรของตัวเองแล้วจะมีการ เผลอยิ้มหรือหัวเราะเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการสูญเสียความควบคุมหรือความรู้สึกอับอาย ดูง่ายอย่างในหนังอย่างเช่นหนังจีนหรือหนังไทยเนี่ยนะฮะเวลาตัวละครที่แบบ ร้องไห้ขึ้นมาก็มีบางฉากที่เหมือนหัวเราะแบบ สมเพชในชะตากรรมของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็มีครับคือไม่ใช่ว่าพอมีการหลุดยิ้มหรือหัวเราะออกมาระหว่างเศร้าเนี่ยเป็นบ่งบอกว่าเขาแกล้งทำไม่จริงก็เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้น นอกจากนี้หลักฐานของเรื่องราวของเด็กสองคนนี้ก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเขาเป็นเหยื่อนะครับไม่ใช่นักแสดงแต่อย่างใด